สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากให้ทุกคนลองจินตนาการไปกับผมหน่อย คุณเคยเล่นเกมไหม ไม่ว่าจะเป็น RPG MMORPG หรือเกมอะไรก็ตามที่มี HP Bar แสดงพลังชีวิตของตัวละครอยู่เหนือหัว เวลาโดนโจมตี HP จะลด เวลาได้รับการรักษา HP จะเพิ่ม แต่ลองคิดดูสิ ถ้าเกิดโลกของเราเปลี่ยนไป และทุกคนมี HP Bar ลอยอยู่เหนือหัว ที่แสดงสุขภาพกายและใจในขณะนี้ จะเป็นอย่างไร ตอนเช้าคุณตื่นขึ้นมา มอง HP Bar ของตัวเองก็เห็น 85/100 เพราะเมื่อคืนนอนดึก เดินออกไปข้างนอก เห็นยายข้างบ้าน HP เหลือแค่ 45/100 สีเหลืองกระพริบกระพริบ เห็นเพื่อนร่วมงาน HP อยู่ที่ 30/100 สีแดงเข้ม ดูน่าเป็นห่วงมาก โลกแบบนี้จะเป็นอย่างไร วันแรกของ HP Bar ความตกใจครั้งแรก ลองจินตนาการดูครับ ในวันแรกที่ระบบนี้เริ่มทำงาน คงจะเกิดความตื่นตระหนกอย่างมาก คนที่ HP สูงสูงๆอยู่ที่ 90 ถึง 100 จะดูมีความสุข สดใส แต่คนที่ HP ต่ำ 20 ถึง 30 จะดูซีดเซียว อ่อนแอ ทุกคนจะเริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองมีสุขภาพดีหรือไม่ดีแค่ไหน และที่สำคัญคือ คนอื่นก็จะเห็นด้วย คิดดูนะ เมื่อก่อนเราอาจจะปกปิดได้ว่าเราเหนื่อย เครียด หรือมีปัญหาสุขภาพ แต่พอมี HP Bar แล้วเราปกปิดไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงครั้งแรก การดูแลตัวเองมากขึ้น สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ คนทุกคนจะเริ่มใส่ใจสุขภาพมากขึ้น เห็น HP ของตัวเองลดลง คนจะรีบออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ นอนให้เพียงพอ เพราะไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองมี HP ต่ำ โรงยิมจะเต็มไปหมด เพราะทุกคนอยากเห็น HP ของตัวเองสีเขียวสดใส ร้านอาหารเจ ร้านสลัด ร้านอาหารเพื่อสุขภาพ จะมีลูกค้าแห่ไปเยอะมาก แต่ร้านเหลา ร้านเหล้า ร้านอาหารไม่ดีต่อสุขภาพจะเริ่มเหงา เพราะทุกคนเห็นแล้วว่าพอกินเข้าไป HP จะลดทันที ความสัมพันธ์ระหว่างคน การเอาใจใส่ที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือ คนจะเริ่มเอาใจใส่กันมากขึ้น เห็นเพื่อนมี HP ต่ำ จะรีบถามว่าเป็นอะไรไป ไปหาหมอยัง ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม เห็นคนในครอบครัวมี HP ลดลง จะรีบสอบถามและดูแล คนที่เคยเก็บปัญหาไว้ในใจ จะเก็บไม่ได้อีกต่อไป เพราะ HP จะลดลงเป็นสัญญาณเตือนให้คนรอบข้างเห็น ที่ทำงาน การปฏิวัติแห่งสวัสดิการ ที่ทำงานจะเปลี่ยนไปมากที่สุด เจ้านายจะเห็นว่าถ้าบังคับพนักงานทำงานหนักเกินไป HP ของพนักงานจะลดลง แสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นเจ้านายที่ไม่ดี บริษัทจะต้องให้ความสำคัญกับ WorkLifeBalance มากขึ้น เพราะไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าพนักงานที่นี่มี HP ต่ำๆกัน จะมีการวัด HP เฉลี่ยของบริษัท บริษัทไหนที่พนักงานมี HP สูง จะกลายเป็นบริษัทที่คนอยากมาทำงาน ระบบสาธารณสุข การปฏิรูปครั้งใหญ่ โรงพยาบาลและระบบสาธารณสุขจะเปลี่ยนไปมาก คนที่มี HP ต่ำจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เพราะทุกคนเห็นว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ รัฐบาลจะต้องใส่งบประมาณด้านสาธารณสุขมากขึ้น เพราะไม่อยากให้ประชาชนมี HP ต่ำ ซึ่งจะทำให้ดูเหมือนรัฐบาลไม่สามารถดูแลประชาชนได้ การป้องกันโรคจะได้รับความสำคัญมากกว่าการรักษา เพราะทุกคนเห็นชัดว่าการป้องกันทำให้ HP สูงกว่า ปัญหาของความเครียดใจ mental health ที่มองเห็นได้ นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก HP ไม่ได้แสดงแค่สุขภาพกาย แต่รวมทั้งสุขภาพใจด้วย คนที่เครียด เศร้า วิตกกังวล แม้ว่าร่างกายจะดูปกติ แต่ HP จะต่ำ ทำให้ทุกคนเริ่มเข้าใจว่า ปัญหาทางใจไม่ใช่เรื่องที่ไม่สำคัญ มันส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมจริง ๆ นักจิตวิทยา แพทย์จิตเวช counselor จะมีงานทำเยอะมาก เพราะทุกคนเห็นความสำคัญของสุขภาพจิต เด็กและเยาวชนจะเติบโตขึ้นมาในโลกที่แตกต่าง พวกเขาจะเรียนรู้ที่จะดูแลสุขภาพตั้งแต่เด็ก เพราะเห็น HP ของตัวเองตลอดเวลา การบูลลี่ที่โรงเรียนจะลดลงมาก เพราะทุกคนเห็นว่าการทำร้ายคนอื่นทำให้ HP ของคนนั้นลดลง ครูและผู้ปกครองจะสังเกตได้ทันที ถ้าเด็กมีปัญหา เพราะ HP จะเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจน เรื่องของคนรัก ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ระหว่างคนรักจะเปลี่ยนไปมาก ถ้าคู่รักทะเลาะกัน HP ของทั้งสองคนจะลดลงเป็นสัญญาณให้เห็นว่าความสัมพันธ์มีปัญหา คนที่เป็นเหตุให้คนรัก HP ลดลงจะรู้สึกผิดและพยายามแก้ไข แต่ในทางกลับกัน คนที่ทำให้คนรัก HP เพิ่มขึ้น จะรู้สึกดีใจและอยากทำให้มากขึ้น ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ปัญหาที่มองเห็นได้ชัดเจน ความแตกต่างทางเศรษฐกิจจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น คนจนที่มีปัญหาการเงิน ไม่มีเงินไปหาหมอ กินอาหารไม่ดี จะมี HP ต่ำกว่าคนรวย ทำให้สังคมเห็นปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ชัดเจนมากขึ้น และอาจจะเกิดแรงกดดันให้แก้ไขปัญหานี้ อาชีพใหม่ที่เกิดขึ้น HP Specialist จะมีอาชีพใหม่ๆ เกิดขึ้น เช่น HP Advisor คนที่คอยให้คำแนะนำเรื่องการเพิ่ม HP HP Therapist คนที่ช่วยรักษาคนที่มี HP ต่ำ Corporate HP Manager คนที่คอยดูแล HP ของพนักงานในบริษัท Family HP Coach คนที่คอยช่วยให้ครอบครัวมี HP ที่ดี ข้อดีที่ไม่คาดคิด การป้องกันอุบัติเหตุ คนที่มี HP ต่ำจะระมัดระวังตัวมากขึ้น ไม่กล้าทำอะไรที่เสี่ยงอันตราย เพราะกลัว HP จะลดลงไปอีก ขับรถจะระวังมากขึ้น เพราะเห็นว่าอุบัติเหตุทำให้ HP ลดลงมาก การทำงานในสถานที่เสี่ยงอันตราย จะมีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้น ปัญหาใหม่ที่ตามมา การแบ่งแยกทางสังคม แต่ระบบ HP Bar ก็สร้างปัญหาใหม่ คนที่มี HP ต่ำอาจจะถูกเลือกปฏิบัติ บริษัทอาจจะไม่อยากจ้างคนที่มี HP ต่ำ ประกันสุขภาพอาจจะคิดเบี้ยสูงกว่าสำหรับคนที่มี HP ต่ำ คนที่มี HP สูงอาจจะเริ่มดูถูกคนที่มี HP ต่ำ คิดว่าตัวเองเหนือกว่า การเกิดกลุ่มคนใหม่ HP Elites versus HP Strugglers สังคมอาจจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่ม HP Elites คือคนที่มี HP สูงตลอดเวลา จะมีสิทธิพิเศษต่างๆ กลุ่ม HP Strugglers คือคนที่มี HP ต่ำ จะถูกเลือกปฏิบัติและได้รับความช่วยเหลือน้อยกว่า
เรื่องของความเป็นส่วนตัว สิทธิในการปกปิด คำถามสำคัญคือ เราควรจะมีสิทธิปกปิด HP ของตัวเองไหม บางคนอาจจะไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพ หรือบางคนอาจจะใส่หมวก ใส่หนกหน้า เพื่อปิด HP bar ไม่ให้คนอื่นเห็น แต่ถ้าทุกคนทำแบบนั้น ประโยชน์ของระบบ HP จะหายไป การปรับตัวของแต่ละวัย เด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ คนชรา เด็กเล็กจะปรับตัวได้เร็วที่สุด เพราะพวกเขาเติบโตมากับระบบนี้ วัยรุ่นอาจจะใช้ HP เป็นเครื่องมือในการแข่งขัน ดูกันว่าใครมี HP สูงกว่า ผู้ใหญ่วัยทำงานจะเครียดกับเรื่องนี้มากที่สุด เพราะต้องดูแลทั้งงานและสุขภาพ คนชราอาจจะไม่สนใจมาก เพราะรู้อยู่แล้วว่าอายุมากแล้ว HP ต่ำเป็นเรื่องปกติ ธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้น HP Enhancement Industry จะเกิดธุรกิจใหม่มากมาย ได้แก่ ยาเสริม HP อาหารเพิ่ม HP การออกกำลังกายแบบ HP Boost สปาและนวดเพื่อเพิ่ม HP การทำสมาธิเพื่อ HP ทางใจ บางบริษัทอาจจะโกหกหลอกลวงอ้างว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองเพิ่ม HP ได้ การกีฬาและการแข่งขัน มิติใหม่ของการแข่งขัน กีฬาจะเปลี่ยนไปมาก นักกีฬาที่มี HP สูงจะมีประสิทธิภาพดีกว่า และทนได้นานกว่า จะมีการแข่งขัน HP Challenge ดูกันว่าใครเพิ่ม HP ได้มากที่สุดในช่วงเวลาหนึ่ง การโดปปิ้งอาจจะเปลี่ยนเป็นการใช้สารที่เพิ่ม HP แทนการเพิ่มความแข็งแรง โรงเรียนและการศึกษา การเรียนการสอนที่เปลี่ยนไป โรงเรียนจะต้องสอนเรื่องการดูแลสุขภาพเป็นวิชาบังคับ จะมีวิชาใหม่เช่น HP Management หรือ Life Balance Studies ครูจะต้องเรียนรู้ที่จะดูแลไม่เพียงแค่คะแนนสอบ แต่รวมถึง HP ของนักเรียนด้วย การบ้านและการสอบจะต้องออกแบบให้ไม่ทำให้ HP ของนักเรียนลดลงมากจนเกินไป ครอบครัวและการเลี้ยงดู บทบาทของพ่อแม่ พ่อแม่จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นในการดูแล HP ของลูก การเลี้ยงดูเด็กจะเน้นการสร้างสมดุลระหว่างการเรียน การเล่น และการพักผ่อน พ่อแม่ที่บังคับลูกเรียนหนักจนทำให้ HP ลดลง อาจจะถูกสังคมตำหนิ ระบบการแพทย์แบบ preventive การป้องกันมากกว่าการรักษา หมอจะเปลี่ยนบทบาทจากการรักษาโรค เป็นการป้องกันไม่ให้ HP ลดลง จะมีการตรวจสุขภาพเชิงรุก โดยดูจาก HP bar การรักษาจะเน้นการเพิ่ม HP มากกว่าการกำจัดอาการ ทางเลือกอื่น HP ส่วนตัว versus HP สาธารณะ บางทีอาจจะมีระบบ HP 2 แบบ HP ส่วนตัวที่เฉพาะเราเท่านั้นที่เห็นได้ เพื่อให้เราดูแลตัวเอง และ HP สาธารณะที่คนอื่นเห็นได้เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือ หรืออาจจะมีการตั้งค่าให้เฉพาะคนใกล้ชิดเท่านั้นที่เห็น HP ของเราได้ วิธีการเพิ่ม HP ศาสตร์ใหม่แห่งการมีชีวิต คนจะเริ่มเรียนรู้ว่าอะไรทำให้ HP เพิ่มขึ้น ได้แก่ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การกินอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับที่เพียงพอ การทำสมาธิและจัดการความเครียด การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การทำงานที่ชอบและมีความหมาย การช่วยเหลือคนอื่น สรุป ถ้าทุกคนมี HP bar จริง ๆ ผมคิดว่าโลกจะกลายเป็นที่ที่ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองและคนอื่นมากขึ้น เราจะเห็นความสำคัญของสุขภาพกายและใจ เราจะใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้น แต่ก็อาจจะเกิดปัญหาการแบ่งแยกและการเลือกปฏิบัติ ที่สำคัญคือเราจะต้องเรียนรู้ที่จะใช้ข้อมูล HP อย่างสร้างสรรค์ เพื่อช่วยเหลือกันไม่ใช่เพื่อตัดสินหรือแบ่งแยกกัน สรุป ให้ทุกคนเก็บไปคิด ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังเรื่องนี้ลองถามตัวเองดู ถ้าตอนนี้คุณมี HP bar อยู่บนหัว คุณคิดว่า HP ของคุณจะอยู่ที่เท่าไหร่ คุณอยากให้คนอื่นเห็น HP ของคุณไหม หรือกลัวว่าคนอื่นจะเห็นว่าคุณไม่แข็งแรงพอ และถ้าคุณเห็นคนรอบข้างมี HP ต่ำ คุณจะทำอะไรให้เขาบ้าง ผมคิดว่าแม้จะไม่มี HP bar จริง ๆ เราก็สามารถมี HP bar ในใจได้ เราสามารถใส่ใจสุขภาพตัวเอง และสังเกตดูแลคนรอบข้าง เหมือนกับเราเห็น HP ของเขา การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียว แต่เป็นเรื่องของทุกคนในสังคม วันนี้กลับไปแล้ว ลองสังเกตดู HP ของตัวเองและคนรอบข้าง ลองทำสิ่งที่จะเพิ่ม HP ให้ตัวเองและคนอื่น เอาแหละ วันนี้เราได้สำรวจโลกแปลก ๆ ไปด้วยกัน ผมอยากให้ทุกคนเก็บคำถามเหล่านี้ไปคิดต่อ แล้วมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ว่า ถ้าเป็นคุณ คุณอยากให้มี HP bar ในชีวิตจริงไหม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องราวแปลก ๆ เรื่องต่อไป หากมีเรื่องไหนอยากให้สมมุติมาเล่า คอมเมนต์แนะนำไว้เลยครับ